สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมมีเป็นเครื่อง MacBook Air นะครับ สี Rose Gold นะครับ 13 นิ้ว ปี 2018-19 นะครับ โมเดลเป็น A1932 นะเครื่องนี้นะครับส่งเข้ามาในอาการเครื่องนะครับ หน้าจอมืดเลยนะครับ แล้วก็หน้าจอแต่จะมีรอยแตกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เป็นตัว LCD เดิมของลูกค้านะครับ สังเกตว่าจะมีติดฟิล์มด้วยนะครับ มีรอยฟิล์มนะครับ ก็นี่นะครับ รอยที่แตกนะครับผม นี่จะมีรอยแมวกัดนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นสุนัขหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ รอยกัดตรงนี้ทำให้เครื่องเนี่ยมันแตกนะครับผมก็ทางเราทำเปลี่ยนในส่วนของตัวหน้าจอ LCD ไปนะครับ ก็คือตัวหน้าจอเดิมนะครับ สังเกตว่าจะถ้ามาด้านหลังเนี่ยจะเห็นรอยแตกเลยชัดเจนนะครับ
ไม่ทราบเลยอะค่ะว่าที่ร้านรับทำซอฟต์แวร์อะไร
รอยวิ่งเลย นะครับผมก็ตอนนี้เปลี่ยนจอเสร็จใช้งานได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตัวนี้จบงานนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีเครื่องนะครับ macbook นะครับอาการหน้าจอแตกนะครับ หน้าจอเสียสามารถส่งให้ Smile IT Service ดูแลแก้ไขให้ได้นะครับผมก่อนจากกันไปขอฝากร้านไปด้วยตอนนี้มี 10 สาขาแล้วลูกค้าอยู่ใกล้สาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการได้ทุกสาขาเลยสำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ